นิทานสามสหายวันนี้ขอเสนอเรื่อง ทำ ทัน ท่วม กาลครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ ในเมืองที่ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำลำคลอง และต้องเจอน้ำท่วมมาหลายต่อหลายครั้ง แต่ผู้คนส่วนใหญ่กลับไม่ค่อยสนใจเรื่องการป้องกันน้ำท่วมไว้ล่วงหน้า แตกต่างจากป้อง เด็กชายที่ชอบศึกษาเรื่องการป้องกันน้ำท่วม เพราะบ้านของป้องเคยโดนน้ำท่วมหนักจนครอบครัวเกือบเอาชีวิตไม่รอด และป้องเองก็เคยได้ยินคุณตาคุณยายเล่าเรื่องน้ำท่วมใหญ่ ซึ่งทำให้ผู้คนเดือดร้อน สร้างความสูญเสียไว้มากมาย หลายวันแล้วที่ป้องมองขึ้นไปบนฟ้า และเห็นเมฆดำกลุ่มใหญ่ก่อตัว ทั้งที่ฝนก็ตกตกหยุดหยุดจนน้ำในแม่น้ำเริ่มเต็มตลิ่ง ผู้ประกาศข่าวชื่อดังในโซเชียล รายงานว่าประเทศใกล้เคียงได้ปล่อยน้ำจากเขื่อนลงแม่น้ำใหญ่อีกสาย ซึ่งอาจจะทำให้มีน้ำหนุน และไหลเข้ามารวมกับแม่น้ำหลักที่จะไหลผ่านเมืองนี้มากขึ้น ป้องคิดว่าเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อช่วยครอบครัวและคนรอบข้างให้ปลอดภัย จึงรีบวิ่งไปบอกพ่อกับแม่ที่หน้าบ้านว่า พ่อแม่ครับ ป้องดูข่าวมา อีกไม่กี่วันน้ำอาจจะท่วมเมืองของเรา เราต้องเตรียมรับมือช่วยกันยกของขึ้นที่สูง และก่อนที่น้ำจะมา เราต้องรีบปิดไฟ ตัดกระแสไฟฟ้าในบ้าน ป้องกันไฟดูด แล้วเรายังต้องหาที่พักชั่วคราวที่สูงกว่าน้ำไว้ด้วยนะครับ ป้าข้างบ้านที่คุยอยู่กับพ่อแม่ ได้ยินป้องพูดก็หัวเราะ โอ้โห ทางการนะเขาเตรียมรับมือไว้แล้ว เวอร์ไปหรือเปล่าป้อง แม่ป้องมองที่ป้องแล้วหันมาคุยกับป้า แต่ช่วงนี้ฝนก็ตกอยู่นะพี่ หลายจังหวัดก็มีข่าวน้ำท่วมแล้วนะ ข่าวน้ำท่วม เฮ้อ ก็มีหลายกระแสนะ เราก็ต้องเลือกเสพด้วยนิดนึง มีสติกันนะทุกคน ป้องมองที่พ่อกับแม่ แม่ครับ พ่อครับ ป้องไม่อยากเจอน้ำท่วม เหมือนที่บ้านเราเคยเจอแล้วครับ ไปป้องไปเก็บของ ถ้าโชคดีน้ำไม่ท่วม เราก็แค่เก็บของเข้าที่ แต่ถ้าน้ำท่วมขึ้นมาแล้วก็ พ่อป้องไม่อยากพูดต่อ แม่ป้องพยักหน้าเห็นด้วย ทั้งคู่ตัดสินใจพาป้องไปเก็บของ ทิ้งป้าข้างบ้านไว้ลำพัง หลังจากที่ครอบครัวของป้องช่วยกันยกของในบ้านขึ้นที่สูง ทำกระสอบทรายกันน้ำหน้าบ้าน และตัดกระแสไฟในบ้าน ทั้งสามก็ออกไปหาที่พักชั่วคราวบนภูเขาใกล้ๆ แล้วอีกไม่นาน น้ำก็ไหลท่วมเข้ามาในเมือง ทุกคนในเมืองที่ไม่ได้เตรียมตัว รวมถึงป้าข้างบ้าน ต้องเผชิญกับความยากลำบาก บางคนต้องขึ้นไปบนหลังคา บางคนต้องว่ายน้ำเพื่อหาที่ปลอดภัย ป้องที่อยู่ในที่พักชั่วคราว เห็นลุงนักวิชาการในทีวีอธิบายว่า ที่นี่น้ำท่วมส่วนหนึ่งเป็นเพราะขยะที่ถูกทิ้งลงแม่น้ำลำคลองและบนถนน แล้วขยะเหล่านั้นก็ไปอุดตันท่อระบายน้ำทำให้น้ำที่ท่วมอยู่ระบายได้ยากยิ่งฝนตกลงมาเยอะน้ำก็ยิ่งระบายไม่ทันและท่วมบ้านเมืองของเรา ป้องคิดหนักและตัดสินใจว่าต้องทำอะไรบางอย่าง เราต้องเริ่มในสิ่งที่เราทำได้ก่อน พ่อแม่ครับ เราไปช่วยกันจัดการขยะหน้าบ้านและบริเวณบ้านรอบๆไม่ให้อุดตันท่อระบายน้ำกันดีไหมครับ ดีจ้ะนี่แม่ก็เตรียมอาหารน้ำดื่มยาและไฟฉายไว้เผื่อฉุกเฉินแล้วเผื่อน้ำจะท่วมมาถึงที่นี่นะ พ่อป้องที่ดูมือถืออยู่พยักหน้าเห็นด้วย พ่อเห็นมีแอปเช็คสถานการณ์น้ำท่วมที่ชื่อไทยวอเตอร์นะและอีกหลายแอปเลยข้อมูลพวกเนี้ยเราแชร์ให้คนรอบข้างเราก็ได้นะ ป้องและพ่อแม่ออกจากที่พักชั่วคราวไปจัดการเก็บขยะที่อุดตันท่อระบายน้ำหน้าที่พัก และเขาได้ยินเสียงผู้ใหญ่คุยกันเรื่องที่ ทำไมปีนี้น้ำท่วมหนักกว่าทุกครั้ง ป้องเองก็สงสัยจึงถามขึ้นว่า เพราะอะไรเหรอครับน้ำถึงได้ท่วมขนาดนี้ ที่น้ำท่วมนะหลักๆมาจากฝนหนักติดต่อกันรวมถึงพายุหลายลูกที่พัดผ่านและการจัดการน้ำที่ไม่ดีพอซึ่งส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำขึ้นสูงกว่าปกติ และในเมืองเราเองก็มีระบบการระบายน้ำที่ยังต้องปรับปรุงรวมถึงขยะและตะกอนในแม่น้ำทำให้การระบายน้ำช้าลงทำให้เกิดน้ำท่วมหนัก ป้องตั้งใจฟังและทบทวนตัวเองว่าจะรับมือยังไงกับเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งหน้าได้บ้าง หลังจากน้ำลดและทุกคนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ป้องก็ทำในสิ่งที่เด็กอย่างเขาพอจะทำได้ เขาชวนเพื่อนๆและชาวเมืองมาช่วยกันเก็บขยะที่ขวางทางน้ำและแนะนำเพื่อนๆน้องๆว่าขยะที่ถูกทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางสามารถทำให้น้ำท่วมบ้านเมืองได้ พวกเด็กๆช่วยกันทำแผ่นพับแจกจ่ายให้ทุกบ้านชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการไม่ทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองและการทำความสะอาดท่อระบายน้ำเป็นประจำ นอกจากนี้ป้องและเพื่อนๆยังแนะนำให้ชาวเมืองปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อช่วยดูดซับน้ำและปรับปรุงระบบระบายน้ำ เพื่อให้เมื่อถึงฤดูฝนอีกครั้งเมืองก็จะสามารถรับมือฝนตกหนักได้ดีขึ้น ทุกคนได้เรียนรู้ว่าการดูแลสิ่งแวดล้อมจัดการขยะและการจัดการระบบน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกคนควรช่วยกันทำได้ และที่สำคัญกว่าก็คือการหาทางป้องกันปัญหาไว้ล่วงหน้าย่อมดีกว่าการตามแก้ปัญหาในเวลาที่สายไป ยิ่งเป็นปัญหาใหญ่ระดับน้ำท่วมแล้วเราทุกคนยิ่งต้องช่วยกัน จบแล้วนะคะนิทานสามสหายของพวกเราและติดตามใหม่ในตอนหน้าขอบคุณค่ะ